นี่ครับ ใส่หลุมละห้าเม็ดห้าเม็ด ปลูกไว้เชื้อครับ เก็บเชื้อไว้ นี่ เนาะผมชเปอร์เนี่ยซูมาโทดีมาโทดี อี มาโทดีมาโทดี สุภาพเนี่ยคลีก็ก็แล้วโทรกว่าที่ โคจูก็มันนี่เลย เนาะเนี่ยสูมาโทดีแล้ว จูก็มันนี่ ดูเม็ดครับสวยๆงามๆทั้งนั้นนี่ นี่นะนี่ คือทวดาเลแม่ลาคี ตาบนแม่แดดอำเภอแม่แจ่ม ซอแค่อีเนจะเกโอเลซิโชกลาซอแค่อีเนจะเกโอซิเลโชกลาตำบลบ่อแก้วอำเภอเสมอจังหวัดเชียงใหม่ตำบลบ่อแก้วอำเภอเสมอจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้อยู่แม่ตะละครับผม ปลูกถั่วดินครับ ร้องเพลงให้ฟังด้วย ฝนตกทุกวันทุกวันเลยนะครับ อันนี้ปลูกเสกก็จะไปพ่นยาอีกนะครับ ให้หญ้านี่มันตายโว้ยเนาะ มากีจือขามือเวดาโดนแล แต่นี่ก็การเดินปือเดแว พาโซปูเนโชอาโค ตาจุยจุยเนโชอาโค แล้วปกติแล้วแหละนี่เนี่ย ไม่ค่อยร้อนเท่าใดแต่ว่า นี่ครับดูบรรยากาศครับ อันนี้ปลูกเรียบร้อยครับ ฝั่งนี้เนาะ อันนี้ยังไม่ได้ปลูกเตื้อ ไม่ได้ขุดหลุมเตื้อ นี่ มาถั่วดีมาถั่วดีมาถั่วดี ปลูกถั่วดีเรียบร้อยพ่นยาครับนี่ พ่นเรากี่สีแล้วเนาะ พ่นกี่สีได้อีก ยาพ่นยา นี่ดูครับ อืม เสจือบางเกลจะมืออาผาดี จะโอเลอีเซนบานาก็มือนีจีลามโมดจีลามปากูเดโมดกูเดปาชาวารีอาโมแพชาวารีปาชาวารีอาโมแพชาวารีปา